ขาดกูได้ผลด้วยหนีกันกระเจิงเลยไอเอฟไอวุฒล่ะ
เดี๋ยวก็มา เชื่อกูเถอะไอ้สองคนเนี่ยไม่ไปไหนหรอก
เดี๋ยวไอ้สองคนมันต้องหนาวเดี๋ยวเจอฤทธิ์ผีหัวขาดกูเดี๋ยวก่อน ไอ้ทรงไหนไอ้สองตัวนั่นน่ะ
มึงใจเย็นๆ
โอ้ยส่งไหนไอ้สองคนน่ะมันอยู่ไหนแล้ว
ไอ้หน้าแพะ
ไอ้ทรง มึงไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าไวแล้ววะ นะ ใส่หน้ากากมาหลอกกูอีกเอาออก เนี่ยกูถามมึงตรงๆเลยนะ มึงเป็นคนหรือเป็นผี
ผี
โล่งอกไปเว้ยไอ้กูก็นึกว่าคน สมไก่แล้วกู
จะไปไหนอะคุยกันก่อนสิ แข็งเป็นหุ่นเลย อืม อ่า The four the four the four the five ฮะ ฮะ อืมโอ้ยโอ้ย เออเฮ้ย โอ้ยอืมอืม อืม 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 โอ้ย อืมฮึด อืมหุ่นเหรอ โอ้ย ฮัลโหล where you come from คุยกับฝรั่งซะเลย ยากเย็นแล้วกัน
อร่อนแล้วกู
เฮ้ยฝรั่งจ๋าอืม อืม